อ่ะขวม
เขาแม่ได้เบิ่งนี่เด้อเจโรเสียวแม่เฮ็ดหยังได้มาเบิ่งนี่เด้อเจโรเสียวหยังออกมา
ริง จ้าสวัสดีจ้าเมื่อนี้มาปลูกบักทุเรียนจ้าอยู่ชัยภูมิ พักเที่ยงกินข้าวก่อนจังสิลงปลูกต่อ
เต้ยมาเล่น
เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปปลูกบักทุเรียนทดลองปลูกจากไร่สุบินเนาะค่ะปลูกจากไร่พ่อ
อยากได้อีกตัวไหม อยากกินกล้วยไหม
หมากทุเรียน
บ่อยาก
2 ไร่
2 ไร่ค่ะ ทดลองปลูกก่อน2 ไร่ค่ะ ถ้ามันสงคือกับจังสิเปลี่ยนไปเป็น100
พี่เด็กกล้วยอยู่บ่
ไร่ค่ะ <laughs> แม่นไอ้รุดว่าถ้ามันคือก็จังสิเปลี่ยนเป็น100 ไร่
หน้าต่อไปไอ้รุดเป็นเสียรุด
เสียรุดคนนอนนา
ทุเรียน
โอ้โห
นอนสวนทุเรียนบ่
ได้เบิ่งเด้อ โอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่
ทดลองปลูกก่อนค่ะ2 ไร่
กินเยอะ
ค่อยมาเบิ่งผลผลิตประมาณจากปีพ่อ5 ปีบ่
ไอ้รุดมาดังนู้นเจ้าอ่ะ
จังสิได้ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้
เอาขุดตุ้มมาย่างดีไหม
เอามือจีกเอานี่ล่ะหม่องมันสิแซ่บ
เรียกว่าลืมสั้นมาติ มีคอย ฟาดมีดมาคันอันนี้ น้ำมันอ่ะ
ตำบักกอ
แม่ดังไฟถ่านนี่ละปลาบ่ถือกอ่ะ
ไหม
เฮาบ่มีอันน้ำตาลเฮาก็ใส่น้ำหวานจากผลไม้ค่ะ เมื่อวานนี้ตำใส่แต่หมากอันนี้ล่ะเมียวบีบใส่เครื่องโคกแซ่บแซ่บตำบักกอทำแบบนี้มันจังแซ่บ
นี่ยังกัดคอหน่อย
แม่พูดได้ขี่รถแม่ไป
จ้า เจ้าเครื่องมือของให้
บักพริกขาวแต่ว่ามันเผ็ดค่ะสีมันบ่ได้แต่ว่ามันเผ็ดแฮง
เร็วเร็ว
ได้แล้ว
พี่ได้แล้ว
มีดมันเยอะๆ
เอาใส่ความหวานอีกก่อน
มีดมันเยอะ
ใส่ความหวานจากผลไม้
ได้แล้วมาเอา
มันผสมค่ะหมากอันเนี้ยมันก็รสชาติคล้ายๆแบบว่าบักส้มเลยล่ะบักส้มเขียวหวานอ่ะเป็นอันบักส้มพื้นบ้านเขา
โอ้เร็ว
ๆ ดังคือเสียง
ยังไม่ได้กี่ตัวเลย
นี่ละแซ่บแบบบ้านๆ
ตัวใหญ่
เขาแม่ได้เบิ่งนี่เด้อเจโรเสียวแม่เฮ็ดหยังได้มาเบิ่งนี่เด้อเจโรเสียวหยังออกมาเบิ่งไอ้รถเขาแม่
อ่ะขวม เอาเหมียว พอดโคก่อน
ไอ้เต้ยมาเบิ่งไอ้เต้ยมาเบิ่งว่าเจโรเสียวหยังออกมา
ก่อนบ่มีกินแบบบ้านปลา
เจโรเขาขุดตุ้มแล้วเต้ยเบิ่ง
กินในปลาอ้อยค่ะเบิ่งเปียงพี่น้อง
เอาปลาแดกมาใส่จากต้น
อะไรอะเอาขุดตุ้มมาใส่ดินบ่
มีอยู่ในนั้นอยู่ในเอาอีกบ่
เอามาเด้อ
มันไม่จบแล้ว
มือจกค่ะจกปลาแดกยำใดมิ้นตวงตวงเอา
เจโร มันยังบ่มีขุดตุ้ม
ปลาแดกมันสุดยอด
เดี๋ยวไปหาขุดตุ้มก่อน
เอาบักทั่วไปกับ แซ่บบ่นะ ขาวๆจังซี่นี่เผ็ดเสด็จเด้อค่ะ ไปเอาไป เสร็จแล้วไปกิน
ตำบักทั่วนะบ้านนะ อันนี้ที่กินก้อน
เอามาแม่ ใส่
เมื่อเวลากินข้าว
ใช่ไหม
ตำบักทั่วบ้านป้าพี่น้อง พริกขาว ใส่ไข่เค็มด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าใส่หมากอันนั้นแทนมันกระหวานหน่อยนึง หมากอันนั้นเขากิน มันกลม
ไข่งอมากินติข้าวมาแม่
ได้ไปหาเส้นบักกอก่อนนี่ได้เส้นบักกอเอามา
ปลาแดกอะตำบางไงวะ เออสีบ่ออกปลาแดก
เอกจัง
ไข่เค็มแซ่บ
มีเส้นบักกอแม่ก็ต้อยตำเส้นบักกอก่อน
พี่น้อง ปลาแดกปลาล่า
มันแข็งอย่างบ่ล่ะ
บอกแก้ว
ตำเบาหวาน
ปลาแถวว่อง
ไม่ใช่
กำลังที่ได้อะ ไปเฮ็ดอยู่ เอาไปกินมาแล้วโรงพยาบาล กัน เรื่องก็ มากินข้าวก่อน พ่อมากินข้าวก่อนเด้อพ่อ
แม่เบิ้งเต้นตำส้ม
พ่อมากินข้าวก่อน
เอิ้นไปยังของก้อนละ
โอ้แมว
แล้วก็เสาใส่เสร็จแล้ว
เอ๊ยยังไม่ยับ
เอาไปใส่คือเก่าเลยมา
อ้าวพ่อยังไม่ยับ
บ่มีแห้งไปใส่
เหยียบยัง
ว่าลูกเจนเล่นเฮ็ด ไอ้ไม่อยากใคร
มันฮ้อนมันจะเป็นหวัด
อาจจะระวังไว้ก่อน หัวใจ
อันนี้ก็คือตอนนี้ฟังเนี่ยมาอยู่ชัยภูมิอยู่กับพ่อกับแม่ก็คือตายายน้องชโลนะคะ ก็จะทดลองปลูก ทุเรียนประมาณจาก2 ไร่ก่อนถ้ามันดีเขาก็จังสิขยายขึ้นเนาะ เดี๋ยวค่อยรอติดตามผลงานเนาะค่ะ ว่ามันสิออกหมากออกผลบ่แต่ตอนนี้ก็ ทดลองปลูกเบื้องก่อนเนาะไอ้รุด
แมน
ลองปลูกดูก่อนค่ะ2 ไร่ค่ะ ถ้ามันคือกับที่เป็น100 ไร่วะ
จ้า
100 ไร่เลย
จ้าบ่เป็น
จ้า
ครับผม
ปลูกอยู่ชัยภูมิไม่รู้ว่าจะได้กินผลผลิตหรือเปล่านะคะ
ครับจ้า
คุณน้องชิโร่ไปปลูกต้อยตายเยอะ
เออถูกเปียก
อันนี้ก็คือขุยมะพร้าว เป็นปุ๋ย มะพร้าวผสมดินหรือเปล่าเนี่ยฮะ เป็นขุยมะพร้าวล้วนๆนะ เอาย้าย
มูนี่ไหมอย่างนี้ไหมได้วางใส่
โหเสียงดัง เห็นไหมละพวน
เอาขนมไปให้ยายว่าขนมนะเต้
ไม่บอกกิน
ไปให้ยายในสนาม
ยายกำลังมาปุ่น เอามาเดี๋ยวเอาไป เป็นดอกเป็นดอกเป็นดอก
มันก็ใช่หมวกอ่ะ
เขากับบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดคือกันของเขาลองปลูกไปแล้ว
เงินบ้านยายเจ็บสิ รู้เท่าไหร่
ตายว่ายัดผีหลอก
หัวอีหลานหัวอีนะ
เป็นหยังคือต้องเอาต้นน้อยมาไว้ก่อน
มันคนละพัน มองจอดรถเอาเข้าขึ้นนะกูย่านแต่มันบอก
ยิ้ม
อี
ขึ้นละ
อะ
ปุ๋ยฟ้า
อัน นี้มันอันตรายด้วยนะ
ออกเด้อเด็ก
กัดบวก แต่เที่ยก้อนปลูก
มาหน่อยได้ปูนขาวนะ
มาคนหลุม เป้งแล้วนะ
พอสินะ
แล้วเราปูเท้ากัน ตัดด้วย ยากันปลวก
ขาดไม่ได้ปะพ่อ
ผสมกันแล้วก็เอา
โรยด้วยใบก้ามปู
ดินที่ขุดขึ้นมานี่คลุกลงไปอีกทีนึง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะได้รสชาติที่ดี <laughs> เวลาที่ทุเรียนดูดซับสารอาหารเข้าไป
เดี๋ยวปาดท้องนั่นน่ะปาด
ฮะ
ต้นนั้นน่ะ
แล้วสิยัน นางเฮ็ดแห้งมันสิอันนั้น
ต้นมาแล้ว สูตรของเพิ่นกะ มันก็หลายอย่างคือว่าละสูตรของเฮามันกะปลูกไปตามธรรมชาติคือปลูกบักมี่บักม่วงนี่แหละ
นี่ก็สูตรของเขาเอง
เฮ็ดหา แต่คนที่ ตายเลยที่หยังก็บดร้องมึงละ
อันนี้ที่บ่ปาดถุงมันบ่พ่อที่ตัดใต้ๆนี่
คัน
เอ้ยต้นมันที่หักเลย
แทบ แต่มันรอดก็ถือว่าซื้อเลขซื้อหวยไปทันวะ
แสดงว่าถือเลขมันว่าคันรอดอ่ะ
นี่
จมลงจมลงอะพากันจมไม่อีก
ที่ห้ากันนี่เป็นกระวานพาเป็นเชื้อราเพิ่นให้เอาออก
อันใดที่มันเป็นเชื้อติดเชื้อมา
รากกอยรากขดในข้างล่างนะ นี่ถือว่ารากมันบ่ทันได้หลายดอกในพวกนี้ ปาดออก
เออ กินบัก
ชิโร่มาถมดินให้บักทุเรียนแล้ว
อันนี้ก็ ขึ้นข้างบนนี่ก็จบ
ชิโร่มาถมดินให้บักทุเรียนแล้ว
แต่ว่ามียาเด้มีสารเคมีเด้
เจ้
บ่ต้องจับดอกเดี๋ยวตาที่เฮ็ดเอง
โอ้อาเทตาเฮ็ดสันมีสารเคมีเพราะว่า
มันมียาฆ่าปลวก
มียาฆ่าปลวก
เด็กน้อย
เดี๋ยวจะระคายเคือง
เด้พยายามไปแล้ว พยายามไป
แล้วตอนนั้นร่มมาขึ้นเด้อนะ
แล้วก็ต้องหาไม้มาปัก
ฮัลโหลไปขุดอันนั้นก็ได้เดี๋ยวเอามาให้
ตอนนี้ก็ ไหลออกได้แล้วน้ำ ถ้าเฮ็ดปั้นโคกปั้นเนินสูงหลายก็จะมีปัญหาฤดูแล้งอีก
ดูดซับน้ำบ่ดีจ้ะ
มีปัญหาเรื่องน้ำ
ดูดซึมน้ำไม่ดี
เพราะว่าที่แถวนี้มันเนินอยู่แล้ว
ต้องระบาย ต้องเฮ็ดให้ระบายน้ำได้ดี
ที่แถวนี้มันเป็นเนินอยู่แล้ว
แล้วก็ใบเพิ่นเด้อกล้วย
มันบ่แม่นที่ลุ่ม เพราะว่าแถวนี้มันบ่แม่นที่ลุ่ม
ว่าอยากจะเสียงเพิ่นแนว
ฮะ
ว่าอยากจะเสียง
ขอปลูกลำไยใส่น้ำเนี่ย
เอาปลูกย้อนลงไป
อัดบ่ได้ฝนตกใส่รอบสองมันเน่าไปแล้ว
น้องเชโร่จะปลูกลำไยใส่ด้วย <laughs> งำกันไปเลย
อ้าว ต้นต่อไป
ทดลองปลูกดู ห้ามได้ผล
ไปน้องเชโร่ตามค่ะ
ถือของมาช่วยตาเร็ว
เดี๋ยวเรามาบ้างเนี่ยขุดเต็มเลย ขุดน้ำ นั่นเด้สั้นดี สั้นดีสองคน
คือบ่ปาดโลดพ่อ
ไปเริ่มเลย นี่เป็นขนมเก็บตังค์
ตาใส่ยากันปวกได้อย่าไปบายเด้อ
อ้าวขุดครับ
หยุด เก็บดินก่อน ดินเยอะ
หัดให้ทำไร่ทำสวนแต่เด็ก
ว่ะ
โตขึ้นไม่ทำเลย
ฮะ
<laughs> ยังขึ้นมาเฮ็ดเลย ขุดเข้าไปลึกๆ เออ จับแรงๆจึ๊กจึ๊กเออ
ไม่ใช่เรื่องเดี๋ยวคุณให้
ตด จับตีนซะ
นั่นเด้หัวนึงอ่ะ
น้องชโลมางัดหัวมันออกแล้วเร็วดึงออก เอาดึง เอาเต้ยดึง โชว์อ้าว เอาให้พี่น้องดู
นี่
นี่อ่ะ
เอามาใส่กระวิงแล้ว
เอาน้องชโลอ่ะ อ่ะถือเอา ได้แล้ว
อ้าว เงินออกนอกไอ้เจียว
โอ้โหหักเลยเต้ยเลย
อยากโคตร